นั่งชิลๆกับเพื่อน จิบเบียร์เย็นๆ มีวิวให้มองสวยๆ แถมมีดนตรีสดให้ฟังอีกด้วยค่ะ
วันนี้ Chill with เฟรนด์พามาอยู่ที่ Unique Bar
เป็น bar and rooftop ลับที่ไม่ลับย่านห้วยขวาง ทางเข้าสุดจึ้งแล้วกดลิฟต์ขึ้นมาที่ชั้น 5 ก็จะเจอชั้นแรกของร้าน ชั้นนี้เขาจะมีทั้ง indoor และ outdoor เลย บรรยากาศก็จะคนละแบบ และเขายังมี rooftop ด้านบนอีกด้วยนะ แค่เดินขึ้นบันไดไปอีกชั้น บอกเลยว่าชั้นนี้วิวดีมาก มองเห็นวิวเมืองได้ 360 องศาแบบพาโนรามาเลย และแล้วก็ถึงเวลาแดกเหล้า นั่งดื่มไปคุยไปดูวิวไป อื้อหือมันโคตรจะฟินน่ะ และมีอีกอย่างที่อยากจะบอกนะคะทุกคนร้านนี้นักร้องร้องเพลงเพราะมาก เดี๋ยวต้องลองฟังดูนะคะทุกคน เลิศเกินสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านแนวนี้อยู่ แนะนำร้านนี้เลย Unique Bar บาร์ลับที่ไม่ลับย่านห้วยขวาง เปิดตั้งแต่6โมงเย็นถึงตี 3นะ ต้องลองมาแล้ว